สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดที่ 4.2 นะคะ เป็นบทที่ 4 แล้วนะคะ 4.1 แม่ครูขอข้ามนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นการทบทวนเนื้อหาป.3 นะคะวันนี้ 4.2 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 74 ถึงหน้า 75 นะคะ เป็นเรื่องการบวกลบคูณหารระคน แบบมีวงเล็บนะคะ นี่แบบมีวงเล็บ มันจะมีอยู่แบบมีวงเล็บ แล้วก็แบบไม่มีวงเล็บ แล้วก็แบบผสมกันนะคะ มันจะมีอยู่ 3 แบบที่เราจะเรียน วันนี้มาเรียนแบบแรกก่อนแบบที่มีวงเล็บนะคะ อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีแค่ให้วงเล็บเดียว มีการดำเนินการแค่ 2 ขั้นตอน ดูยังไงเป็นขั้นตอน นี่ ตรงนี้ข้อที่ 1 มีแค่ขั้นตอนลบกับขั้นตอนการคูณ อย่างนี้เรียกว่าทำ2ขั้นตอนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำมาดูที่สำคัญก่อน ที่แม่ครูทำกรอบตรงนี้ไว้ให้เห็นไหมคะ ตรงนี้ นี่ อันนี้ใช้ทั้งบทเลย ก็คือเรามาดูลำดับในการคำนวณก่อนว่า เอ๊ะ ในการบวกลบคูณหารระคนนะลูก มันมีลำดับขั้นตอนในการคำนวณยังไง แต่หน้าเนี้ย 4.2 อ่ะ มันยังง่ายอยู่ ตรงนี้แหละสำคัญนะคะ แม่ครูให้ดาวเลยอ่ะ ไป 3 ดาวเลย ทั้งบทใช้แค่สรุปตรงนี้ตรงเดียวก็คือ 1 ในการคำนวณเราต้องไปหาอะไรก่อนว่าในโจทย์มีวงเล็บหรือเปล่า ดูก่อนนะว่ามีวงเล็บไหม จากนั้นขั้นที่ 2 ก็ไปหาว่าในโจทย์ถ้าทำในวงเล็บเสร็จไปหานอกวงเล็บซิว่ามีคูณหรือหารหรือไม่ แม่ครูใช้คำว่าหรือนะ หารอาจจะมาก่อนคูณหรือคูณอาจจะมาก่อนหารก็ได้ เราดูตรงไหน ดูว่าจากซ้ายไปขวาใครมาก่อนใคร อาจจะหารมาก่อนคูณหรือจะคูณมาก่อนหารก็ได้ขั้นที่ 3 นะคะ ก็ไปทำบวกหรือลบใช้คำว่าหรือเหมือนกันนะคะ ก็คือต้องไปดูก่อนว่าใครอยู่ทางซ้ายเหมือนเราอ่านหนังสือเนาะ ปกติเราอ่านจากอะไรลูก ซ้ายไปขวาแบบนี้ใช่ไหมคะ ดูก่อนว่าใครมาก่อนใครมาหลัง ไม่ใช่ว่าทำบวกก่อนนะ ลบอาจจะมาก่อนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าจากซ้ายไปขวาใครอยู่ก่อนโอเค อันนี้ใช้ทั้งบทนี้เลยนะคะ เนี่ย ทั้งบทนี้สรุปได้แค่นี้แหละอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปเริ่มทำข้อที่ 1 กันเลยนะคะ มาดูที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นี่เขามีโจทย์มาให้อันดับแรกเจออะไรก่อนเลย วงเล็บใช่ไหมคะ ตรงนี้เห็นยัง แสดงว่าเราทำในวงเล็บตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะ พอได้คำตอบมาแล้วค่อยเอาไปคูณนะคะ เดี๋ยวแม่ครูไฮไลท์ให้เนาะว่าทำตรงไหนก่อน เราจะทำตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ที่แม่ครูไฮไลท์สีฟ้าไปให้นะคะทำในนี้ก่อน พอได้คำตอบตรงนี้เสร็จทำไงคะ เอาสีฟ้าตรงนี้แหละ ไปคูณกับอะไรคะ 126 หาสีฟ้าให้ได้ก่อนนะคะมาเลยเริ่มเลยนะคะ ข้อนี้เขาให้ทำแนวตั้งนะคะเราจะทำการตั้งโจทย์เลยนะคะ เป็น 2 0 1 3 9 0 ตรงนี้เนาะ เป็นหลักแสนกับหลักแสนเหมือนกัน แม่ครูก็ลอกมาเขียนต่อกันเลยนะคะ เป็น 1 9 4 8 5 3 ขีดเส้นใต้ใต้ตัวลบ1เส้นนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มทำการลบเลขเนาะว่าเหลือเท่าไหร่นะคะตรงผลลัพธ์ขีดเส้นใต้2เส้นเนาะ เริ่มลบนะคะ0ลบ3ไม่ได้เนาะเราต้องทำไงคะ อันดับแรกเราต้องเช็คก่อนนะว่าตัวข้างบนมันมากกว่าตัวข้างล่างหรือยังถึงจะลบได้นะคะอย่างเช่นตรงเนี้ย ลบไม่ได้ต้องไปยืมเด้อไม่ได้ยืมมาตรงนี้เหลือ8ตรงนี้เป็น10 10ลบ3เหลือ7ต่อมา8ลบ5เหลือ3ต่อมา3มันน้อยกว่า8ไม่ได้ไปยืมอีกตรงนี้เหลือ0ตรงนี้ยืมมาเป็น13 13ลบ8เหลือ5ต่อมา0มันน้อยกว่า4ไม่ได้อีกไปยืม แต่ว่าตัวข้างหน้าตรงนี้มันเป็น0เหมือนกันไม่มีให้ยืมเนาะฝากไปยืมแล้วกันนะไปยืม2มาให้2ก็เลยเหลือ1ตรงนี้ยืมมาเป็น10ใช่ไหมคะก็จริงแต่ว่าโดนยืมอีกรอบนึงเพราะว่าเขาฝากไปยืมตรงนี้ก็เลยเหลือ9ตรงนี้เลยกลายเป็น10 10ลบ4เหลือ6ต่อมา9ลบ9เหลือ0 1ลบ1เหลือ0เนาะแม่ครูเลยไม่เขียนนะคะ เราได้คำตอบแล้วว่าตรงสีฟ้ามันคือ6 5 3 7เราก็เอา6 5 3 7ตรงนี้นี่ค่ะไปคูณกับเท่าไหร่คะ126แม่ครูขีดแบ่งล็อกเลยนะคะ ก็เอาตรงนี้เป็นตัวตั้งนะคะ เวลาเขียนอย่ามาเขียนติดตรงนี้มากนะคะห้ามมาเขียนเป็น6 5 3 7นะเพราะว่าเวลาเราคูณเนาะคำตอบมันจะเยื้องมาด้านหน้าเพราะมันมีค่ามากยิ่งคูณเลขยิ่งเยอะมันจะเยื้องมาข้างหน้าเยอะๆนะคะมันจะมาทางซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆขยับมานะคะ เอามากลางๆก็ได้พื้นที่เขาให้เยอะอยู่เนาะ เป็น6 5 3 7คูณด้วยเท่าไหร่คะ126ขีดเส้นใต้ใต้ตัวคูณ1เส้นนะคะ อันนี้เป็นตัวคูณ3หลักเนาะเราจะคูณทั้งหมดกี่รอบคะ3รอบนะคะเราเรียนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคูณกันเลยนะคะ รอบแรกเราเอาหลักเลยลูกเอาหลักหน่วยไปคูณก่อนใช่ไหมคะรอบที่2ค่อยเอาหลัก10ไปคูณรอบที่3ค่อยเอาหลักร้อยไปคูณนะคะ เราจะเริ่มคูณเลย6 7 42ใส่2ทด4 6 3 18 18บวกอีก4เป็น22ใส่2ทด2 6 5 30 30บวกอีก2เป็น32ใส่2ทด3 6 6 36 36บวกอีก3เป็น39นะคะ เรียบร้อยแล้วรอบแรกนะคะ จากนั้นเราตัดตัวทดก่อนเดี๋ยวมันหลงเนาะหรือใครจะลบออกก็ได้แต่แม่ครูชอบตัดออกไปเลยมันเสียเวลาลบนะคะ ต่อมาเราเอา2ไปคูณใช่ไหมคะแต่ว่า2อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น20มันก็เหมือนเอา20มาคูณตัวข้างบนทั้งหมดเลยนะคะเราก็เลยเติม0ก่อน1ตัวเนาะเราเติม0ก่อน1ตัวนะคะ จากนั้นเราก็คูณปกติเอาแม่2ไปคูณเลย2 7 14ใส่4ทด1 2 3เป็น6บวก1เป็น7 2 5เป็น10ใส่0ทด1 2 6 12บวกอีก1เป็น13นะคะ นี่รอบที่2เสร็จแล้วอ่ะเหลือรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายก็คือเลข1 1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น100เราก็เลยเติม0 2ตัวก่อนนะคะ จึ๊บ จึ๊บ เอาไม่1ไปคูณใช่ไหมโอ้ยสบายเลยเพราะว่า1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิมเราก็ลอกตรงนี้มาเลยนะคะ เป็น7 3 5 6อ่ะครบ3รอบแล้วแล้วก็ ขีดเส้นใต้นะคะ1เส้น แล้วทำไงต่อคะ เอาผลคูณทั้ง3รอบนี้นะคะเอามาบวกกันเนาะ บวกกันมาได้2นะคะหลักหน่วยต่อมาหลัก10บวกกันได้6ต่อมา แม่ครูเอานี้บวกก่อนนะ7บวก7เป็น14 14บวกอีก2เป็น16นะคะ ก็ใส่6ทด1แม่ครูรวมตรงนี้ก่อนนะเอา9กับ1เป็น10 10บวกอีก3เป็น13ก็ใส่3ทด1ต่อมา แม่ครูรวมตรงนี้นะ เด็กจับคู่ได้เองนะคะว่าจะเอาตรงไหนบวกกันก่อนนะคะแล้วแต่ถนัดนะคะ แม่ครูนี้รวมกันเลยเป็น7 7บวกอีก5ตรงนี้เป็น12ใส่2ทด1นะคะ ต่อมารวมกันเป็น8เนาะ กับตัวทดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขีดเส้นใต้2เส้นตรงผลลัพธ์นะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่ออบตอบด้านล่างเป็นเลขไทยเลยนะคะ8 2 3 6 6 2ใส่จุลภาคให้เรียบร้อยนะคะคำตอบเป็นหลักแสนเนาะ823,662นะคะ เป็นไงคะอันนี้มันก็ง่ายนะคะเพราะเราเรียนผ่านมาแล้วทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณทั้งหารที่สำคัญนะคะคือในกรอบตรงนี้นะคะที่แม่ครูแปะไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่2เลยนะคะ ข้อ2ต่างจากข้อแรกคือข้อแรกเขาให้ทำแนวตั้งเนาะแต่ข้อนี้เขาให้ทำแนวนอนนะคะ เราก็ลอกโจทย์มาก่อนนะถ้าเป็นแนวนอน ลอกโจทย์ยาวมาก่อนเลยนี่ลอกมาทั้งหมดก่อนนะคะแล้วค่อยเขียนเท่ากับนะคะว่ามันเท่ากับอะไรนะ ลอกมาเลย5 3 8 5 6 0ลบวงเล็บเปิด2 6 4 1 0 0บวก1 7 0 9 2 0 จากนั้นเขียนเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำขั้นตอนไหนก่อนใช่ไหมคะลำดับที่1คือหาวงเล็บก่อนมีไหมข้อนี้มี เพราะฉะนั้นเราทำในวงเล็บตรงนี้ก่อนนะคะนี่ หาคำตอบในวงเล็บที่แม่ครูไฮไลท์สีฟ้าไว้ให้ แต่ส่วนตรงนี้เรายังไม่ทำใช่ไหมคะอะไรที่ยังไม่ทำยังไม่ดำเนินการเราก็ลอกเขียนมาข้างหน้าไว้เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ค่อยไปหาคำตอบมาแล้วมาเขียนต่อกันนะคะว่ามันเป็นเท่าไหร่ เราก็ลอกตรงนี้มาก่อนนะที่ไม่ได้ไฮไลท์ไว้5 3 8 5 6 0 ลบ จากนั้นก็ไปหามาเนาะว่าไอ้สีฟ้าในวงเล็บตรงเนี้ย คำตอบมันได้เท่าไหร่ก็มาใส่ตรงนี้นะคะ เราก็ไปลดใส่กระดาษเศษมาคะว่าตอบเท่าไหร่แม่ครูหามาให้แล้วเนาะว่าในวงเล็บบวกกันแล้วได้เป็น4 3 5 0 2 0อันนี้หาใส่กระดาษเศษมาให้แล้วนะคะ จากนั้น เราก็ไปดำเนินการต่อก็คือ เอา2ตัวนี้มาลบกันนะคะ ลบกันแล้วนะคะแม่ครูหาคำตอบมาให้แล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะ เป็น1 0 3 5 4 0วิธีนี้ก็สั้นใช่ไหมคะ เราต้องไปทดใส่กระดาษเศษอยู่ดีเนาะว่าในวงเล็บตรงนี้คำตอบเป็นเท่าไหร่ได้คำตอบมาเสร็จเนาะก็ต้องมาลบอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าข้อนี้มีตัวดำเนินการอยู่2ตัวคือการบวกกับการลบ มันเลยทำอยู่2ขั้นตอนนะคะ จากนั้นไปตอบเลขไทยเลยเนาะมาได้คำตอบแล้ว1 0 3 5 4 0โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่3กันต่อเลยนะคะ ข้อ3เจอยังลูกหาวงเล็บก่อนเลยใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีกี่วงเล็บลูกมีวงเล็บตรงนี้เนาะนี่วงเล็บข้างหน้า หน้าเครื่องหมายคูณแล้วก็วงเล็บหลังเครื่องหมายคูณนะคะ เราก็ทำเนาะแบ่งมา2วงเล็บเลยก็คือได้คำตอบแต่ละวงเล็บเสร็จค่อยเอามาคูณกันนะคะ ข้อนี้เขาให้ทำแนวไหนเนาะนี่แนวตั้ง ก่อนที่จะไปทำนะคะเราดูซิว่ามีตัวดำเนินการอยู่กี่ตัว นี่มี หารมีคูณมีลบใช่ไหมคะแสดงว่าต้องทำทั้งหมด3ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกคือทำวงเล็บนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำวงเล็บนี้ ขั้นตอนที่2นะอันนี้1อันนี้2พอได้เสร็จเอา1กับ2มาคูณกันอีกใช่ไหมคะเป็นขั้นที่3เราก็เขียนตัวตั้งก่อนเป็น3 8 9 5 1 เอาหารยาวนะคะ จะได้ง่ายๆ โหโจทย์ใจดีอยู่เนาะให้แม่11มาแม่11เด็กๆท่องได้อยู่แล้ว เหมือนเดิมเนาะเป็นไงคะ เราจะหารเริ่มจากไหนลูกจากซ้ายไปขวา หารจากหลักมากสุดไปหาหลักน้อยสุดใช่ไหมคะเริ่มหารที่หลักแรกคือเลข3นะคะไปเรื่อยๆเนาะ หลักแรกหารไม่ได้ใส่0เราก็เอาเศษมารวมกับหลักถัดไปกลายเป็น38 11เท่าไหร่เป็น38 11 3เป็น33ใช่ไหมคะ ถ้า11 4มันจะเกิน11 3เป็น33ลบกันมานะคะว่ารอบนี้เหลือเศษเท่าไหร่8ลบ3ได้เนาะมันมากกว่า8ลบ3เหลือ5จากนั้นเอา9ลงมาเนาะ รวมกับเศษนะคะ เป็นรอบต่อมา รอบต่อมาเอ๊ะ11คูณอะไรได้59ก็ต้องเป็น11 5เป็น55ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์เลยเป็น5 11 5เป็น55เช็คนะคะว่ารอบนี้ลบกันแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือ4นะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะเอาหลักถัดไปมารวมกับเศษนะคะก็คือเลข5เอาลงมารวมกับ4เลยเป็น45เราก็มาหารต่อว่าเอ๊ะ11อะไรเป็น45ก็ต้องเป็น11 4เนาะเป็น44 11 4เป็น44เช็คของค่ะว่าแบ่งแล้วเป็น44แล้วเหลือเศษเท่าไหร่รอบนี้ เหลือเศษอยู่1นะคะลบกันแล้ว จากนั้นก็เอา1ลงมาใช่ไหมคะ เอา1ลงมาอีกตัวหนึ่งนะคะ11 1เป็น11เนาะโอ้ง่ายมากข้อนี้ เหลือเศษอยู่เท่าไหร่คะ เหลือเศษอยู่0เนาะ เรียบร้อย แม่ครูขีดเส้นกั้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วอันนี้คือขั้นที่1เนาะต่อมาเอาวงเล็บนี้นะคะไปหาคำตอบนะคะคือเอาไปลบกัน3 0 0 0 2ลบด้วยอ๋ออันนี้5หลักกับ5หลักเนาะแสดงว่าเริ่มต้นเท่ากันเลย2 9 9 8 7ถ้าเขียนไม่ต้องเขียนชิดกันมากนะเอาพอประมาณนะคะเพราะว่าถ้าเลขเบียดกันมากเกินไปบางทีเราก็อาจจะลบเลขพลาดก็ได้เนาะถ้าเป็นหารแบบนี้ มันอาจจะเอาลงมาผิดตัวก็ได้เอามารวมกับเศษผิดตัวก็ได้นะคะเพราะว่าในสมุดเราบางทีมันไม่ได้เป็นตารางช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเขาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลบเลยนะคะ2ลบไม่ได้เนาะแม่ครูไปยืมเลยนะคะ แต่ว่าเราไปยืมเพื่อนข้างหน้าใช่ไหมลูกนี่เราจะไปยืมตรงนี้ตรงนี้มีให้ยืมไหมไม่มีอีกตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีอีก ต้องฝากไปยืม แสดงว่าตรงนี้โดนยืมไปเหลือ2จริงๆตรงนี้มันเป็น10นะ แต่มันโดนยืมข้ามไปเรื่อยๆลูกมันยืมข้ามตัวนี้ก็เหลือ9เหลือ9เหลือ9ยืมมา10ก็เลยกลายเป็น12นะคะลบกันเนาะ12ลบ7เหลือ5 ต่อมา9ลบ8เหลือ1ต่อมา9ลบ9เหลือ0โอ้ข้างเห็นไหมคะตรงนี้นี่มันเท่ากันใช่ไหมคะนี่0ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะเพราะลบกันได้0หรือใครจะเขียนก็ไม่ผิดนะคะ เราได้คำตอบ2วงเล็บแล้วเนาะก็คือวงเล็บนี้กับวงเล็บนี้ใช่ไหมคะจากนั้นก็เอาคำตอบของทั้ง2วงเล็บก็คือตรงไหนลูก ยังไม่ครูไฮไลท์ให้ละกันเอาคำตอบตรงนี้นะคะ กับตรงนี้มาคูณกันเนาะ แบ่งล็อกอีกก็ได้นะคะหรือจะเขียนด้านล่างก็ได้แม่ครูแบ่งล็อกให้เลยเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะคะอะไรคะ3 5 4 1คูณด้วย15นะคะ ไม่ต้องเขียนติดกันมากนะคะจะได้คูณง่ายๆเพราะบางทีมันเบียดกันเกินไปมันจะคูณแล้วรู้สึกสับสนนะคะว่ามันตัวเลขไหนเป็นตัวเลขไหน เริ่มที่เอาหลักหน่วยไปคูณเหมือนเดิมเนาะอันนี้ตัวคูณ2หลักคูณ2รอบนะคะอุ้ยมีแม่1ให้ด้วยใจดี แต่เราเริ่มคูณที่อะไรก่อนหลักหน่วยก่อนนะคะเอาหลักหน่วยตรงนี้ไปคูณก่อน ไปคูณข้างบนทั้งหมดทุกตัวเลย5 1เป็น5 5 4 20ใส่0ทด2 5 5 25 25บวกอีก2เป็น27ใส่7ทด2 5 3 15 15บวกตัวทดอีก2เป็น17นะคะ รอบแรกเสร็จแล้วแม่ครูขีดตัวทดออกก่อน รอบที่2เราเอา1ไปคูณแต่1ตรงนี้มันอยู่ในหลัก10มีค่าเป็น10เนาะ แสดงว่ารอบ2ต้องเอา10ไปคูณเราก็เลยเติม0ตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอา1ไปคูณปกติใช่ไหมคะเนาะเราก็ลอกมาได้เลยเพราะว่า1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม ก็กลายเป็น1 4 5 3ครบ2รอบแล้วขีดเส้นใต้1เส้น ผลคูณ2รอบนี้นะคะเอามาบวกกันนะคะ บวกกันได้5ได้1เป็น11ทดไปอีก1ตรงนี้เป็น8แล้วเนาะ ตรงนี้เป็น8นะคะ8บวกอีก5เป็น13ใส่3ทด1เป็น5นะคะ เรียบร้อยแล้วขีดเส้นใต้2เส้นนะคะเป็นผลลัพธ์เนาะ ทุกขั้นตอนต้องระวังในการคูณนะคะอย่ารีบเกินไปเพราะว่า มันหลายขั้นตอนมากกว่าจะหาคำตอบได้ใช่ไหมคะถ้าทำผิดขั้นตอนในขั้นตอนหนึ่งคำตอบมันก็จะผิดเลยเหมือนข้อนี้มีกี่ขั้นตอนนะ3ขั้นตอนเนี้ยก็คือมีทั้งหารมีทั้งลบแล้วก็เอาไปคูณตอนท้าย โอเค แม่ครูเขียนคำตอบเป็นเลขไทยด้านล่างเลยนะคะ5 3 1 1 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อสุดท้ายเลยเนาะของวันนี้ข้อที่ 4 นะคะ ข้อ 4 เนาะจะคล้ายๆกับข้อ 3 นะคะ มีทั้งหมด 2 วงเล็บนะคะ วงเล็บแรกนี่กับวงเล็บที่อยู่หลังเครื่องหมายคูณนะคะ มี 2 วงเล็บ มีตัวดำเนินการกี่ตัวคะ มี ลบ มีคูณ มีหาร แสดงว่าทำทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ข้อนี้เขาให้ทำแนวนอนเนาะ ไม่ต้องแบ่งล็อกนะคะ ทำแนวนอนเหมือนเดิม ลอกโจทย์มาทั้งหมดก่อนเนาะ ถ้าทำแนวนอนนี่ ลอกมายาวแล้วก็ใส่เท่ากับใช่ไหมคะ ลอกมาเลยนะคะ เป็นวงเล็บเปิด 3 4 2 1 3 0 ลบ 3 3 9 1 0 2 วงเล็บปิด คูณ วงเล็บเปิด 3 0 6 0 หารด้วย 15 วงเล็บปิด จากนั้นก็เท่ากับนะคะ เราจะหาทีละขั้นตอนเหมือนเดิมเนาะ แม่ครูจะทำวงเล็บนี้ก่อน ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนไว้เหมือนเดิม เพราะยังไม่ทำอะไร จะทำเฉพาะตรงที่ไฮไลท์ไว้ก็คือไปหาคำตอบใส่กระดาษเศษมานะคะ ข้อนี้ใครอยากลองทำเองทำได้นะคะ ค่อยมาเปิดดูคลิปก็ได้นะคะ ตรงสีฟ้าแม่ครูทำใส่กระดาษเศษมาแล้วนะคะ แม่ครูได้เป็น 3,028 ตรงนี้สีฟ้าเนาะ เดี๋ยวแม่ครูไฮไลท์ไว้ให้ด้วยนะ นี่หาตรงสีฟ้ามาแล้ว แต่แม่ครูยังไม่ทำตรงสีแดง แม่ครูก็เขียนตรงสีแดงไว้นะคะ ก็คือวงเล็บเปิด 3060 หารด้วย 15 เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ตรงไหนที่ยังไม่ทำเราก็เขียนไว้เหมือนเดิม จากเดิมมันมีอยู่ 3 ขั้นตอนใช่ไหมคะ เราทำตรงนี้ไปแล้ววงเล็บแรก ก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ ตอนนี้เหลือ 2 เหลือแค่คูณกับหาร แต่เราต้องทำในวงเล็บตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ ด้านหน้าที่เราไฮไลท์ไว้สีฟ้า เราไม่ทำอะไรเราก็เขียนลงมา 3,028 จากนั้นก็เขียนเครื่องหมายคูณติดไว้ แล้วก็ไปหาในวงเล็บซิว่าในวงเล็บตรงนี้ตอบเท่าไหร่ แม่ครูไปตั้งหารมาให้แล้วนะคะ หารแล้วได้คำตอบเป็น 204 โอเค จากนั้นเขียนเท่ากับให้มันตรงกันอีกรอบนึง ก็ทำเป็นรอบที่ 3แม่ครูไฮไลท์ไว้ให้ดูก็ได้อะ ตรงนี้แม่ครูเอาสีเขียวแล้วกันเห็นไหม สีเขียวได้คำตอบเป็นตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จับคูณกันนะคะ เป็นขั้นตอนที่ 3 คูณกันแล้วได้เป็น 617,712 นะคะ โอเค เรียบร้อยทั้ง 4 ข้อแล้วนะคะ ลืมตอบด้านล่างเนาะ ลอกมาตอบเป็นเลขไทยนะคะ 6 1 7 7 1 2 โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปนะคะก็คือบทที่ 4 มันเป็นเรื่องโจทย์การบวกลบคูณหารระคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้พื้นฐานจากบทที่แล้วแล้วมาใช่ไหมคะ ทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณทั้งหาร แล้วค่อยมาเพิ่มอะไรลูก เพิ่มลำดับในการคำนวณว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง เพราะว่าการทำก่อนทำหลังมีผลต่อคำตอบอาจจะตอบไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ โอเค เจอกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย